มาเจอกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ไม่ได้อัดคลิปกันนาน เดี๋ยววันนี้เนี่ยมีพี่เกียรติมีเรื่องจะมาแชร์ เป็นเรื่องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
ค่ะ
ชื่อดูแปลกๆนะพี่
อ่า
แต่พี่
ใช่
บอกผมว่ามันมีมานานแล้วใช่ไหม
อืมเท่าที่หาข้อมูลนะเหมือนเขามีพรบนี้ตั้งแต่ปี2541
โอ้นานมากแล้วแต่ว่าจะเริ่มบังคับใช้อย่างจริงจัง
อ่าอ่า จริงๆมันมีบักมันมีหลายส่วนมันมีหลายส่วนเพียงแต่ว่าส่วนเนี้ยที่เขาจะเริ่มใช้วันที่1ตุลาคมปี2568เนี่ย
อ่า เป็นทางเลือกหนึ่ง
ไม่ใช่ทางเลือกมันมีอยู่แล้วแต่เพิ่งประกาศใช้ปีที่แล้ว
อ๋อโอเคงั้นพี่เริ่มเลยครับ
เออ ก็คือจริงๆเดิมอ่ะอันนี้มันมีอยู่แล้ว แล้วก็ที่ประกาศใช้ก็คือ จะเริ่มต้นมีผลบังคับที่จะเริ่มวันที่1ตุลาคม2568ทีเนี้ยเวลาหาข้อมูลอาจจะดูสับสนนิดนึง เดี๋ยวพี่ก็เลยสรุปมาเป็น PowerPoint
ครับ
ออกมา มาจากข้อมูลหลายที่ ทีนี้มาดูว่าสาระสำคัญสรุป กองทุนสงเคราะห์ ลูกจ้างเป็นยังไง วัตถุประสงค์หลักของการมี กองทุนอันนี้คือเพื่อสงเคราะห์ลูกจ้างกรณีออกจากงานหรือกรณีเสียชีวิตหรืออื่นๆตามคณะกรรมการกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
ครับ
แล้วก็อันเนี้ยที่เขามีผลบังคับเนี่ย บังคับ สำหรับกิจการที่มีลูกจ้าง10คนขึ้นไป
ครับ
แล้วก็ สิ่งที่จะต้องทราบเนี่ยมันจะมีศัพท์อยู่สองคำก็คือสะสมกับสมทบฝั่งลูกจ้างเรียกสะสมฝั่งนายจ้างเรียกสมทบ
อืม
ทีเนี้ยกฎหมายอันเนี้ยบังคับใช้เนี่ยโดยที่ ลูกจ้างทุกคนจะต้องเป็นสมาชิกกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง คือเหมือนต้องมีสะสมกับสมทบอ่ะแต่แล้วแต่รูปแบบไหนซึ่งสรุปมาตามนี้นะคะ
ครับ
ก็คือมีกองทุนสำรองชีพถ้ามีกองทุนสำรองชีพอยู่แล้วเนี่ยก็เท่ากับว่าผลเท่ากันก็คือเท่ากับก็ไม่ต้องเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
ครับ
หรือถ้ายังไม่มีก็ต้องเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
อืม
ซึ่งจะมีสองแบบก็คือ เข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน หรือ
ครับ
ฝั่งนายจ้างอาจจะแจ้งไปว่าต้องการจะดำเนินการเองจะมีสามรูปแบบนะแต่ว่าทุกคนต้องเข้าอย่างใดอย่างหนึ่งลูกจ้างทุกคนคือนายจ้างจะต้องให้เข้าอย่างใดอย่างหนึ่ง
บังคับนี่คือหนึ่งตุลาปีนี้ใช่ไหมครับ 2568
ใช่1 ตุลาปีนี้2568
ก็คือบริษัทที่มีพนักงานตั้งแต่10คนขึ้นไปอ่ะ
อืม
จะต้องมี จริงๆมันคือสองตัวนะ
อืม
เพราะว่าอันที่สองอันช่องที่สองกับช่องที่สามนี่คือว่าอยู่ที่ว่าใครเป็นคนจัดตั้ง คือจะต้องมีสวัสดิการอะภาคเนี้ย
ใช่
ภาคสะสมภาคสมทบอ่ะครับต่อเลยครับ
ใช่เอาเป็นว่าถ้าใครยังไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเลยอ่ะก็ต้องเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
ครับ ครับ
ทีเนี้ยเรามาเทียบกันก่อนว่ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยภาคสมัครใจมันเป็นภาคสมัครใจนะคือเข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้
ครับ
ถ้าเกิดบริษัทไหนมี ทีนี้เงินสะสมสมทบเนี่ยตามกฎหมายเนี่ยอัตราที่สะสมกับสมทบคือ 2% ถึง 15% ต่อของเงินเดือน
ครับ
นะ ถ้าเป็นกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง ที่ประกาศใช้หมายถึงว่าที่เริ่มมีผลบังคับเนี่ยก็คือในวันที่ 1 ตุลาคม 2568 ถึง 30 กันยายน 2573 ก็คือ 5 ปี หัก 0.25 ของค่าจ้างค่าจ้างนี่หมายถึงว่าไม่ใช่เฉพาะเงินเดือนนะ
ครับ หมายถึงเงินได้ทั้งหมดอะที่มา
เงินได้ทั้งหมดของเดือนเดือนนั้นซึ่งเท่าที่อ่านในข้อมูลเนี่ยเขาเขียนว่ารวมค่าจ้างตามผลงาน
ครับ
นั่นหมายความว่าน่าจะไม่ใช่เงินเฉพาะเงินเดือนเนาะ
ครับ อ่าใช่ใช่ใช่เพราะมันค่าจ้างตามผลงานมันก็40วงเล็บ2แล้วอะ
ใช่ไหม แล้วก็
ครับ
ค่าจ้างต่อผลงานอาจจะมี ตัวแม่เป็นเงินเดือนแต่ว่าตัวที่มันแบบเพิ่มขึ้นมาอาจจะเป็นพวก
อืม
incentive หรืออะไรเงี้ยเข้าใจอย่างนี้นะหรือว่า
อ่าครับ
OT อะไรเงี้ยอันนี้เข้าใจว่างั้นนะเท่าที่อ่านดูอะ
ครับ 0.25นี่ถ้าเงินเดือน10,000ก็คือ25 บาท
25 บาทใช่
โอ้โหนิดเดียวนะครับ
ก็ 25 บาทบวกกับนายจ้าง25 บาทเป็น50 บาท
50 บาทต่อเดือน
ใช่
อ่าครับ
ทีนี้ ถ้าหลังจาก 30 กันยา 2573 คือ 1 ตุลาคม 2573 เป็นต้นไปก็คือ อัตราจะหักเป็น 0.5%
ครับ
ของค่าจ้าง
ครับ
รวมค่าจ้างตามผลงานด้วย
โอเคครับ
ทีนี้ถ้าเกิดว่าทางฝั่ง นายจ้างเขาต้องการจะดำเนินการเอง ต้องการดำเนินการเองเนี่ยเขาจะต้องเขียนเป็นหลักเกณฑ์ออกมาโดยที่เงินสมทบกับเงินสะสมก็คือเขาเอาตามเกณฑ์ของกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเป็นหลัก ก็คือ 2% คือไม่ต่ำกว่าเขาเขียนว่าไม่ต่ำกว่าที่กำหนดไว้ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพคือ 2-15%
ครับ
ฝั่งสะสมสมทบทีนี้มาดูว่า กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย ใครบริหารพอหักสะสมสมทบปุ๊บถ้าเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยจะเป็นการจัดตั้งร่วมกันระหว่างนายจ้างกับลูกจ้าง แล้วก็กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยเวลาจัดตั้งขึ้นเนี่ยก็บริหารโดยบริษัทจัดการ ซึ่งตรงนี้นโยบายทั้งหมดเนี่ยจะต้องจัดเขาเรียกอะไรพอจัดตั้งเนี่ยต้องจดกับตลาดหลักทรัพย์ด้วยต้องอนุมัติโดยตลาดหลักทรัพย์
ครับ
ทีนี้ถ้าฝั่งกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่จะต้องส่งที่กรมสวัสดิการถ้าเลือกอันเนี้ยก็คือนายจ้าง ขั้นตอนเนี่ยนายจ้างจะต้องยื่นรายการของรายชื่อทั้งหมดเพื่อให้ ลูกจ้างเนี่ยเป็นสมาชิกของกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างก่อน จากนั้นเนี่ยก็แต่ละเดือนก็คือต้องส่งภายในวันที่5ของเดือนถัดไป
อืม อืม
ให้กับกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน
อืมครับ
สิ่งที่มันแตกต่างก็คือถ้าเป็นกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยการบริหารเนี่ยขึ้นอยู่กับบริษัทจัดการซึ่ง ก็แล้วแต่นโยบายซึ่งกำหนดได้ว่าจะ ให้ลงทุนอะไรแต่ว่าถ้าเป็นของเท่าที่อ่านนะอันนี้ตามที่เข้าใจเนี่ยก็คือกรมสวัสดิการ
ครับ
และคุ้มครองแรงงานเนี่ยเขาจะเหมือนกับมีข้อกำหนดว่าการเอาเงินไปลงทุนเนี่ยจะต้องเป็นพันธบัตรรัฐบาลไทย และเป็นไอเนี่ยกองเงินฝากก็คือเสี่ยงต่ำ
ครับอืม
เท่านั้น ส่วนถ้าเป็นกองทุน ลูกจ้างที่นายจ้างทำขึ้นมาเองเนี่ยหมายถึงว่าจัดตั้งเองอ่ะ เขาจะต้องเขียนข้อกำหนด วิธีการจ่ายเงินสงเคราะห์ของกับลูกจ้างเนี่ยว่าจะต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษรแล้วอัตราแล้วก็เขียนเลยว่าอัตราสะสมสมทบเท่าไหร่แล้วก็จะเก็บเป็นแบบไหนการลงทุนแบบไหนอันนี้ต้องเขียนชัดเจน แล้วก็จ่ายเมื่อออกจากงานหรือเมื่อตายต้องเขียนพวกเนี้ยชัดเจนแล้วก็ถ้ากรณีที่เสียชีวิตใครเป็นคนรับประโยชน์
อืม
อันนี้ก็คือต้องเขียนชัดเจนแล้วก็บริหารเอง
จริงๆย้อนกลับสไลด์เมื่อสักครู่นะครับพี่
อ่า
ช่องสุดท้ายที่นายจ้างจัดตั้งเองเนี่ย
อืม
ในทางปฏิบัติผมว่านายจ้างเขาน่าจะมาเข้ากองทุนสำรองเลี้ยงชีพไหมครับ
อ๋อมีบางบริษัทเขาทำเองก็
ดูเงื่อนไขแล้วกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมันดูง่ายเลยอ่ะ คือก็
ใช่ใช่ใช่
เนาะไม่ต้องมีกฎเกณฑ์อะไรเพราะมันเป็นกฎหมายอยู่แล้วบริษัทจัดการกองทุนก็ทำให้หมด
ใช่แต่ว่ามีบางบริษัทเขามีบริษัทใหญ่ๆหลายบริษัทที่ก่อนที่ถูกบังแบบเป็นภาคบังคับเนี่ย เขาทำเองตั้งนานนะเออเขามีหักสะสมสม้ทบนะมีบางบริษัท
เหรอโอ อ๋อครับ
เออ เท่าที่ทราบนะมีที่เขาทำขึ้นมาเอง
อืมครับอ่าโอเคโอเคโอ้แปลว่าเขาเจ๋งจริงก็ถึงทำอย่างนั้นได้
บริหารเองเออก็สะสมสมทบ อืมบริษัทใหญ่อ่าทีนี้ตรงนี้เคลียร์เนอะเพราะฉะนั้นก็คือ
อ่าครับ เคลียร์ครับ เคลียร์ก็คือว่าวันนี้ถ้าบริษัทที่มีพนักงานเกิน10คนแล้วยังไม่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพวันที่1 ตุลาคมเนี่ย
เขาจะ อืม ค่ะ อืม อืม
ต้องเลือกแล้วจะเอาสำรองเลี้ยงชีพหรือว่าจะเอากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้าง
ใช่
ใช่ไหมครับแต่ถ้าเขามีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วก็คือว่าไม่จำเป็นต้องเข้าก็ได้
ใช่ ใช่
เนาะสรุปอย่างนี้ก็คือตั้งต้นก็คือ1ตุลา2568นะครับ
อ่าใช่
เพราะฉะนั้นผู้ประกอบการท่านไหนดูคลิปเราอยู่นะครับต้องเริ่มวางแผนแล้วนะครับ
อืม อืม
เพราะว่าแป๊บเดียวก็วันนี้ตอนนี้เดือน2กันนะเดือนกุมภาที่เราอัดคลิปกัน
อ่า
อีกแค่ 8เดือน8เดือนที่สั้นมากเลยนะครับสำหรับกิจการ
ใช่ อ่า
นะครับต้องเริ่มวางแผนกันละโอเคครับต่อเลยครับ
อ่า แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือบางบริษัทเนี่ยที่เขามีกองทุนสำรองชีพเนื่องจากเป็นภาคสมัครใจ แล้วลูกจ้างบางคนเขาไม่ได้สมัครเข้ามา
ครับ ทำยังไงพี่ถ้าเป็นอย่างนั้น
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่สมัครเข้ามาเนี่ย ยังไงเนี่ยบริษัทเขาก็จำเป็นที่จะต้องบังคับให้เข้ากองทุนชีพหรือไม่ก็ต้องส่งรายชื่อลูกจ้างที่ไม่ได้เข้ากองทุนสำรองชีพเนี่ย ไปเป็นสมาชิกของ กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างด้วย
อ๋อเพราะฉะนั้นถ้าบริษัท
ทุกคน 100%เออ
ถ้าบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแต่มีลูกจ้าง
เออ
แม้เพียงหนึ่งคนที่ไม่ได้เข้า ก็ต้องมาเข้ากองทุนสงเคราะห์อยู่ดี
อืม ใช่ถูก
อ๋อเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพอยู่แล้วก็ต้องไปดูลูกจ้างของตัวเองด้วยนะว่าเข้าครบทุกคนไหม
ใช่
หรือจะต้องเป็นระเบียบบริษัทหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ไม่รู้ละในกรณี
อ่า บังคับบังคับบังคับ
อ่า
อืม
ในกรณีที่ไม่อยากให้ฝ่ายบุคคลทำสองอันนะเนาะ
อ่าอันนั้นอันหนึ่งแล้วก็มันมีอีกสถานการณ์หนึ่งก็คือพนักงานบางที่เนี่ยเขาจะมีสองแบบเป็นรายเดือนกับ
อ่าโอเค ครับ
เป็นรายวัน
ครับ
คือบางที่เนี่ยเขาให้เข้ากองทุนสำรองชีพเฉพาะรายเดือน
อืม
รายวันไม่ได้เข้า
ครับ
แต่บางที่ก็คือให้เข้าหมดแล้วแต่มันก็คือถ้า พนักงานส่วนใหญ่เป็นรายวัน
ครับ
อีกทีเขาอาจจะมีทางเลือกที่เขาจะไม่ได้เข้ากองทุนชีพก็คือมากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างก็ได้ เอออันนี้ก็แล้วแต่บริหารจัดการเนาะเพราะมันพวกนี้มันก็มีค่าใช้จ่ายตรงส่วนของ
อ่าครับ
สมทบเนาะ อ่า
อ่าก็มีครับครับ
สาระสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือกิจการที่ไม่อยู่ในข้อบังคับ แต่สามารถถ้าเกิดว่าสนใจที่จะเข้าก็สามารถเข้าได้
ครับ
เข้าก็ได้ไม่เข้าก็ได้คือกิจการที่ไม่แสวงหากำไรเช่นมูลนิธิสมาคมนิติบุคคลพวกคอนโดหรือหมู่บ้านอะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ
กิจการที่เป็นโรงเรียนเอกชนพวกครูอะไรอย่างเงี้ยพนักงานที่อยู่ในโรงเรียนเอกชนเนาะแล้วก็งานประมงทะเล
ครับ ครับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งคือลูกจ้างที่ทำงานแบบพวกเป็นงานบ้านอะไรเงี้ยทำที่ตามบ้านอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ต้องเอาแล้วก็งานเกษตรกรรม
ครับ ครับ
ทีเนี้ยพอศึกษาไปก็เลยมีคำถามนิดนึง <laughs> อันนี้คำถามเองนะลองช่วยกันคิดแล้วกัน
ครับ
เงินสะสมกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างน่าจะลดหย่อนภาษีได้ไหม
สรรพากรประกาศหรือยังครับอ๋อถ้ายัง
หาไม่เจอ หาไม่เจอ
เดี๋ยวรอผมว่าเดี๋ยวเขาก็ต้องประกาศแหละ
คิดว่าน่าจะต้องได้เนาะ
ถ้า เออในมุมผมก็น่าจะได้เพราะว่าอยู่ในกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแต่ต้องรอประกาศสรรพากรครับ
อืม ใช่
ต้องรอประกาศครับ
แล้วก็ถ้าดูวัตถุประสงค์ดีๆอ่ะ ออกออกจากงานเนี่ย ถ้าเปลี่ยนงานใหม่สมมติว่าเขามีแต่เงินสงเคราะห์ลูกจ้างอ่ะ แล้วถ้าเกิดออกจากงานแล้วเปลี่ยนงานใหม่คือด้วยวัตถุประสงค์ของเงื่อนไขเนี่ยก็คือออกจากงาน ก็คือต้องเอาเงินก้อนนี้คืนไปด้วย
อ้าวเหรออันนี้คือบังคับคืน
เออมันไม่มีเขียนว่าสามารถที่จะ
ฝากต่อไม่ได้เหมือน
ฝากต่อได้
Provident Fund
คือเราลองสังเกตดูนะประกันสังคมอ่ะเขาออก55ใช่ไหมเพราะว่าชัดเจนไอ้450อ่ะมันอยู่ใน บำนาญอ่ะ
ครับ
ประกันสังคมใช่ไหมแล้วก็กองทุนสำรองชีพก็คือต้องเอาออกมาตอนอายุ55ปีและถือครอง5ปีถึงจะไม่เสียภาษี
ครับ ครับ
เออมันชัดเจนแต่อันเนี้ยก็คือเท่ากับว่า ถ้าสมมติเปลี่ยนงานอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้มีความเดือดร้อนเรื่องเงินคือวัตถุประสงค์หลักของเงินสงเคราะห์ลูกจ้างเนี่ยก็คือ กรณีที่ออกจากงานแล้วมีความเดือดร้อนอ่ะเข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะเขียนว่าเมื่อออกจากงานหรือเสียชีวิต
ครับ อืม
เขาไม่ได้พูดถึงเกษียณ
อ๋ออ่าโอเคผมว่าวัตถุประสงค์อาจจะแตกต่างกัน
อืม แตกต่างกันใช่
แตกต่างกันใช่ครับ
ใช่แต่เขาเอามาใช้บังคับว่าอันใดอันหนึ่งมันก็เล
อืม
ยมีลองทดลองตัวจำลองตัวเลขมา <laughs> พอดี
ครับ
จะวางแผนเกษียณให้ลูกค้า ถ้าทำงานที่เดิมแล้วทำงานถึงเกษียณอ่ะเงินจะกลายเป็นเท่าไหร่
อืม
อันนี้สมมติฐานคือให้หัก5 ปีแรก 0.25%นะแล้วก็ถัดจาก5
ครับ
ปีไปแล้วคือปี73เป็นต้นไปอะหักที่5 0.2 0.5นะ
ครับ
เออเอาเงื่อนไขนี้แต่สุดท้ายตอนนั้นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เพราะว่าเท่าที่อ่านเจอในกฎหมายรู้สึกเขาจะกำหนดที่ไม่5%มั้งถ้าจำไม่ผิดนะเขาอาจจะมีการปรับขึ้นไปเรื่อยๆ
อืมอืมครับ
เอาเป็นว่าถ้าสมมติเราลองจำลองสถานการณ์ดูนะสองแบบถ้าทำงานที่เดิมจนเกษียณเงินจะกลายเป็นเท่าไหร่ เออกับอีกอันหนึงก็คือถ้าสมมติว่าปัจจุบันอายุ35อันนี้โจทย์เดียวกันนะแล้วถ้าเกิดว่าก่อนที่ถึง55เนี่ยเขาเปลี่ยนงานสี่ครั้งจะเป็นยังไง
ครับ อ่าลองดูพี่
เออถ้าเงินมันออกมาตลอดนะ
ครับ
หลักการที่หนึ่งก็คือทำงานจนเกษียณสมมุติว่าตอนนี้อายุ35เนอะแล้วก็ทำงานถึงอายุ55แล้วปัจจุบันใน เงินเดือนอยู่ที่30,000 บาท แล้วเราสมมติฐานว่าเงินเดือนเขาเพิ่มเฉลี่ย5%ต่อปีแล้วก็ลงทุนเสี่ยงต่ำอยู่ที่2%
อืม
พอถึงวันที่เขาอายุ55แล้วเขาออกจากงานด้วยเหตุผลของการออกจากงานของเขาเนี่ยแหละซึ่ง เงินสงเคราะห์ลูกจ้างกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเนี่ย เอาออกมาเนี่ยไม่ว่าลูกจ้างจะมีความผิดหรือไม่มีความผิดได้คืนหมดได้คืนทั้งส่วนของนายจ้างและก็ของตัวเองด้วย
อื
พร้อมผลประโยชน์เพราะฉะนั้น
มอ่าครับ
อันนี้ก็คือถ้าออกโดยเกษียณนะเงินก็จะออกมาแสนกว่าบาท
หมายถึงเฉพาะเงินสะสมใช่ไหมครับ
สะสมสมทบอันนี้รวมแล้ว
อ๋อก็คือ35 ถึง 55 20 ปี
ใช่ เพราะว่ามัน 0.25ใช่ป่ะฝั่งฝั่ง
ครับ
ฝั่งนายจ้างกับฝั่งลูกจ้างรวมกันแล้วก็ขึ้นฐานเงินเดือน
อืม โอเค โอเคครับ
อ่าทีนี้
ยี่สิบปีมีอยู่ 140,000ครับ
อ่า ทีนี้มาดูว่าในอีกสถานการณ์หนึ่งถ้าเกิดในระหว่างทางอ่ะที่ทำงานเนี่ย เกิดมีการออกจากงาน
ครับ
สมมุติว่า ออกครั้งแรกเนี่ย35แล้วมาออกตอนอายุ40
ครับ
ก็จะมีเงินออกมาหมื่นกว่าบาท
ครับ
อันนี้รวมผลประโยชน์2%เมื่อกี้เราด้วยนะ2%
อ่าครับ
ก็จะเป็น15,000 บาท แล้วก็สมมติไปทำงานที่ใหม่
แล้ว 2%นี่เอามาจากไหนครับ
2%ก็ลงทุนความเสี่ยงต่ำสมมติฐานลงทุนความเสี่ยงต่ำลงทุน
สมมุติไปฝากแบงก์ ไปฝากกองทุน
ธนาคารฝากพันธบัตรรัฐบาล
อ่าโอเคอ่าครับ
ผสมกับเงินฝากธนาคารนะผสมกัน
โอเคครับสองเปอร์เซ็นต์
สมมติตีสัก 2% 35 ถึง 40แล้วทีนี้เข้างานใหม่อีกที่หนึ่งอายุ41 ถึง 45
ครับ
ออกอีก
ครับ
นี่อันนี้ภายใต้เงินเดือนขึ้นแล้วนะเงินเดือนขึ้นมาเรื่อยๆ5%
ครับ
5%ไปเรื่อยๆที่สตาร์ทที่อายุ35ตอน30,000 บาทตอน35นะ
ครับ
ถ้าเกิดออกมาตอนอายุ41 ถึง 45ก็เงินออกมา28,000
ครับ
อันนี้ก็คือมันตอบโจทย์ว่าถ้ากรณีที่แบบออกกระทันหันหรืออะไรแล้วแบบจะออกมาเงี้ยมันก็ยังมีเงินบางส่วนหนึ่งในการที่แบบเกิดมีความจำเป็นอะไรเงี้ยมันก็พอช่วยได้บ้างเนาะ
อืม
เอาตามวัตถุประสงค์เขา
ก็คือทุกครั้งทุกครั้งที่ออกมีเงินติดมือมา
ใช่ถูกอืม
ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่ออกแล้วเงินในบัญชีมันเพราะว่า เอาจริงๆคนส่วนใหญ่เงินเดือนหรือว่ารายได้ทุกวันนี้ก็เดือนชนเดือนเนาะ
อืม ใช่
พอสิ้นเดือนปั๊บก็แทบจะไม่เหลือกันแล้ว
ใช่
ถ้าถูกออกจากงานอีกนี่ก็คือไม่เหลือเลยเป็นศูนย์เลยแต่อันเนี้ยยังมีเงินก้อนหนึ่ง
อืม อืมใช่
ออกมากับเขาด้วย
ใช่
อ่าครับ
ทีนี้พอถ้าเกิดออกจนกระทั่งอายุ50ก็ออกอีกรอบหนึ่งมาเข้างานอีกตอน51
อ่า
ถึง 55เนี่ย พอครบอายุปุ๊บต้องเกษียณปุ๊บอายุออกเงินออกมา46,000
ครับ
เพราะฉะนั้นรวมแล้วเนี่ยเงินที่ออกมาแต่ละช่วงแต่ละช่วงเนี่ยที่สะสมไปเนี่ยรวมแล้วก็คือ125,000
ครับ
มันจะไม่เท่าเมื่อกี้เพราะเมื่อกี้มันมีการลงทุนต่อเนื่อง2%ไงเมื่อกี้ได้ 140,000
เมื่อกี้ไม่ถอนเลยเอาง่ายๆไม่ปิดอ่ะเงินต้นคงที่
เออเมื่อกี้ไม่ถอนเลยอ่า อ่า
ครับ
เมื่อกี้ได้140,000อันนี้ได้120,000เนี่ย
ครับ
อืม
อืม
นั้นมันก็คือก็ตอบโจทย์กรณีที่ออกจากงานกระทันหันหรือออกจากงานระหว่างทางระหว่างอะไรเงี้ยแล้วก็
ครับ
มันก็มีเงินติดมาบ้างเนาะ อืม
ครับ
โอเค ก็ประมาณนี้
อืม
มีความเห็น
โดยรวมก็คือว่าถ้าอย่างนี้เรามองเปรียบเทียบเนาะ เรื่องกองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างกับ
อืม อืม
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
อืม
วัตถุประสงค์น่าจะแตกต่างกันกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
แตกต่างใช่
กองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ยคือเขาให้เก็บเพื่อเกษียณเลยแล้วทุกวันนี้ออกแบบมาดีมาก
ใช่ถูกอืม
เปลี่ยนที่ก็ไม่ต้องถอน
อืม
ช่วงว่างงานก็ย้ายไปไว้ ในลักษณะของกองทุนรวมอื่นๆก็ได้ตามที่กฎหมายกำหนด
ใช่ เป็น IFPD ถูกใช่
ตามที่เงื่อนไขเขากำหนด อ่า แล้วเวลาไปที่ใหม่ก็ย้ายกองเนี้ยไปอยู่ที่ใหม่เลยก็ได้
ใช่ใช่
ถูกไหมครับแล้วก็เกษียณแล้วเนี่ยเกิดเกษียณแล้ว
ใช่
ดันมีเงินอะ
อ่า
ยังไม่อยากเอาออกมาก็ฝากต่อได้อีก
อ่า อ่า อ่า
กินดอกกินผลต่อไปได้อีก
ใช่
อันนี้คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามี
อ่า
ท่านที่รับเงินเดือนอยู่ทุกวันเนี้ยหรือว่ารับรายได้ประจำอยู่แล้วมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแล้วไม่เข้าเนี่ยเข้าซะเถอะ
อ่า ไม่เข้าเถอะ
ใช่ไหมเคลียร์ให้เข้าเนาะ
ใช่ ใช่
แล้วน้ำซึมบ่อทรายไปเรื่อยๆมันเยอะนะครับแต่กองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างเท่าที่ฟังพี่ก็คือเหมือนกับ
ถูก อืม อืม
ไม่ได้เน้นเรื่องเกษียณอายุอ่ะคือเน้นว่าทุกวันนี้ถ้า
อืม
เกิดตกงานกระทันหันเอางั้นดีกว่า
ใช่ใช่อ่า
ตกงานกระทันหันขึ้นมายังมีเงินที่แบบ
อืม
พอที่จะพาตัวเองไปจนถึงงานใหม่หรือตั้งหลักกับชีวิตตัวเองว่าจะเอายังไงต่อเนี่ยได้อีกช่วงระยะเวลาหนึ่ง
อืม ใช่เข้าใจว่าอย่างนั้นนะเพราะลองเคาะตัวเลขมาแล้ว
เนาะ เออแต่เอาจริงผมว่า
ไม่ตอบโจทย์เกษียณเลย
มันเป็นประโยชน์นะพี่ต่อให้ไม่ตอบโจทย์เรื่องเกษียณก็เถอะเพราะว่า
อืม อืม
ทุกวันนี้คนที่ออกมาเนี่ยเราก็เอาจริงต่อให้กฎหมายอันนี้เราก็
อืม
ต่อให้กฎหมายมันจะมีชดเชยเรื่อง3เท่า 5เท่า10เท่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
เออ อืม
แต่ทุกวันนี้ที่ออกมาจริงๆผมว่ามีไม่ถึงครึ่งนะที่ได้รับชดเชยตามนั้นนะครับนอกนั้นนี่เรื่องอยู่ในศาลก็ไม่น้อยนะ
อืม ใช่
เนาะที่เราไปไอ้นี่กันอะ เนาะ
แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะสุดท้ายแล้วเนี่ย พึ่งพาตัวเองดีที่สุดเนอะคือเก็บเงินเองแล้วสำรองเงินเองอ่ะดีที่สุด
อ่าใช่ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมใครจะมาช่วยเราได้นอกจากตัวเราเอง
เนาะก็ต้องไปย้อนไปฟังเรื่องวางแผนการเงินที่พี่เคยทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้จะได้รู้ว่าเก็บเงินยังไงตัดค่าใช้จ่ายยังไงแล้วเดี๋ยวปีนี้เราจะเข้มข้นยิ่งกว่านั้นเรื่องการวางแผนการเงินนะครับก็ติดตามเราไว้นะครับแล้วเดี๋ยวจะมีสาระดีๆเข้ามานำเสนอตลอดมีอะไรใหม่ๆเนี่ยจะอัปเดตทันทีเลย
ใช่ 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 อืม อ่า
เนาะพี่ถ้างั้นวันนี้แค่นี้ก่อนนะพี่แล้วเดี๋ยวเจอกันอีก
จ้ะ
นะครับเราจะเจอกันถี่ขึ้น
ไหน
โอเคครับพี่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ